วันนี้เราอยู่ที่ วัดพระศรีอารย์ราชบุรีครับ ซึ่ง มีอุโบสถเป็นทองคำมูลค่าร้อยกว่าล้านครับ และ ไปกราบสักการะร่าง ของหลวงพ่อขันที่ไม่เน่าไม่เปื่อยอยู่ในโลงแก้วนะครับ ติดตามชมได้เลยครับ
คือสาระภาษาอังกฤษ
โกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจ
โยมเข้าไปไหว้ไกลๆ
เวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ หุงสหสมภินิมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโกลสเสนมารังทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกม
โยมทหารบก
ชิตสา
ทหารเรือก็
โหรา
อันนี้ค่ะน้ำมนต์
ลวกมาขม
ฮะ
น้ำมนต์ของสิบบาท
สุทันตวิธินาชิตวา
น้ำมนต์
มุนิน
ใช่
เราหยิบได้ใช่ไหม
ชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริขจวรังอติ
ทำบุญน้ำมนต์สิบบาทได้เลย
ใช่ นี่แหละเพราะว่า
เลยเหรอ
ใช่แต่ต้องทำบุญไง
ทำแล้วไง
ทำแล้วก็หยิบได้เลยเนี่ย
หยิบได้เลยเหรอ
ใช่ ก็ไหว้บอกหลวงพ่อซะก่อน
น้ำมนต์นี่หยิบได้เลยเหรอ
ได้ได้
อืม
ตุ้ม เอาไปอาบหัวโขงหัวเขา เนี่ย
อันนี้นะโยม
รุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาล วันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโท
โยมก่อนจะกลับเดี๋ยวโยมนั่งตรงนี้นาทีเศษเดี๋ยวพูดปรัชญาชีวิตให้ฟัง
ตันเต ชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ
เอาปรัชญาชีวิตสั้นๆนาทีเศษ
ตวานะกาทมุทรังอิวกาภินิยาจินจาย
โยมนั่ง จะถ่ายภาพแต่แล้วจะไปต้องให้เก็บภาพ
โตทวจนังชย
ไม่ต้องประนมมือโยม
อ๋อค่ะ
กายมาเชสันเต
คนเราจะมีความสุขได้ต้องรู้จักลดบางอย่างและก็เพิ่มบางอย่างเดี๋ยวโยมก็จะได้รู้ว่าต้องลดอะไรต้องเพิ่มอะไร
าชิต วามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต
ถ้าฉันเอาช้างเอาแมวเอามดมาตั้งไว้
ชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมา
ให้โยมเอาก้อนหินปา จะปาโดนอะไรง่ายที่สุด ช้าง ทำไมโดนช้างเพราะตัวมันใหญ่ คนไหนที่อัตตาใหญ่อีโก้ใหญ่ก้อนหินความทุกข์ก็ยอมว่างป่าโดนได้ง่าย อัตตากับอีโก้แปลว่าการลุ่มหลงตนเอง ต่อไปโยมต้องลดอัตตาลดอีโก้ของตัวเองให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ เพื่อจะได้ปลอดภัยจากก้อนหินความทุกข์ โยมต้องลดความรู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ เพราะความทุกข์จะเกิดจากความรู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญ เมื่อมีใครมองข้ามความสำคัญของเรามองไม่เห็นความสำคัญเรา ก้อนหินแห่งความน้อยเนื้อต่ำใจ ก้อนหินแห่งความเครียดแค้นจริงจัง ก็อย่าขว้างปาให้เจ็บปวด ให้โยมลดเฉพาะความรู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญเท่านั้น แต่บทบาทและหน้าที่อันสำคัญตัวเองไม่ต้องลด ขนาดของอัตตาขนาดของอีโก้ใหญ่เท่าไหร่ ขนาดของความทุกข์ก็ใหญ่เท่านั้นฉันจะบอกให้โยมลดบางอย่างเพิ่มบางอย่าง ลดอะไร ลดอัตตากับอีโก้ให้เล็กลง ลดตัวกูของกูให้เล็กลง แล้วเพิ่มอะไร เพิ่มพื้นที่ของหัวใจกว้างขวาง เพิ่มขนาดของหัวใจกว้างใหญ่ การทำใจให้ใหญ่จะช่วยโยมได้ ไม่วันใดวันหนึ่งหากมีคนคิดร้ายกับโยมก็ต้องการโยมถูกตำหนิ โยมประสบกับเคราะห์กรรมโยมพ่ายแพ้ แต่โยมจะชนะเขาถ้าโยมปฏิเสธไม่ต่อสู้เขา จงยืนอยู่ในจุดที่ใจเราใหญ่ไว้ อย่าลดขนาดของหัวใจเราที่ใหญ่แล้วนะไปเล็กเท่าเขา ไปเด็กเหมือนเขานะไปต่อล้อต่อเถียงกับเขา สามข้อง่ายๆที่ทำให้โยมอยู่แล้วเบาสบายยิ่งขึ้น ข้อแรกอย่าจริงจังกับชีวิต ชีวิตเรามีค่ามากมายเกินกว่าตนจะจริงจัง แต่ให้จริงใจกับชีวิต อย่าแสวงหาความสุขจากการปลอมตน ข้อสองอย่าอยากสมบูรณ์แบบ จงยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตนเอง พร้อมกับพัฒนาตนเองเท่าที่ทำได้ และให้อภัยในความไม่สมบูรณ์แบบเจ้านายเราของน้องเราและของคู่รักเรา ข้อสามอย่าอยากเป็นคนเหนือคน อย่าอยากโดดเด่นเกินใคร อย่าอยากมีอะไรไม่เหมือนใคร จงใช้ชีวิตอย่างธรรมดา ทราบถึงอาการใช้ชีวิตอย่างธรรมดา แล้วโยมจะเป็นคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา จบจ้า จะถามอะไรก็ได้นะไม่ถามก็ถามมาทีหลัง
ลังเก
ฮะ
สีเสปทวิโป
อืม ใช่
หลวงพ่อ ซองมันไม่มี
อย่าไปคิดอย่างนั้น
ไม่ใช่เป็นหนังสือเทศ
ว่าเพราะว่า ทำบุญใจบุญ
โยมมากันกี่ครอบครัวเนี่ย
เนี่ยครอบครัวเดียวเลย
ก็ไว้เป็นที่หวัง หวังว่า คุณข้างหลังสมัย
ฮะ
มีสองเทศมีคนเทศ
ใช่ไม่กิน
ถ้าเกี่ยวโยมเลย แต่เขารวบรวมซีแนวคิดของซีโอหลายสาขาหลายศาสนามาใส่ แล้วก็เอาหนังสือแต่ละครั้งแต่ละครั้งต้องให้ฉันเขียนคำนิยมให้ โยมจะได้รู้ว่าพระที่พูดให้ฟังชื่ออะไรยังไง โยม
หลวงพ่อไม่ครบเลย
สร้างบ้าน
นะ
ก็สร้างบ้าน
โยม จะรับพรย่อนะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุโนสุขังพลัง ครูสอนเรื่องการพูดการเขียนให้กับเด็กจนลูกศิษย์ฉันได้รางวัลในระดับประเทศมากที่สุดในประเทศไทยก็เลยมีคนมาทำวิทยานิพนธ์มหาบัณฑิตเกี่ยวกับงานของฉันสองคนนะ
อืม
ก็
ใหญ่
เรื่องอย่าง
กลัวกลัวติด
เอ้า พระท่านรู้ได้ไงว่าเราเป็นผู้เกษียณแล้วเธอดูหน้าตา
เออถ้าไม่ดูหน้าตาท่านมีญาณ
หน้าตาป่านนี้ก็เกษียณกันแล้ว
นี่เราไม่เดินอะไร <laughs> มันโล่ง
เออเนี่ย นี่เราเดินทางเนี้ยถูกเดิน
พร้อมใช้บาตรทำบุญบาตร โต๊ะนั่นนะโต๊ะที่ปิดอ่ะ ปิดตามสบายนะหนึ่งแผ่นหลอกเด็กอย่างเงี้ยแล้วครับผู้ใหญ่ตามสบายตามสบาย มีปิดรถสวยเด็กเล่น ผู้ใหญ่ตามสบายก็อธิษฐานไปปิดไปด้วย ถ่ายรูปกันได้นะถ่ายรูป ข้างหน้าข้างหลังที่ประตู เดินอ้อมเลยครับอ้อมพระใหญ่เลยพระประธานเลย เดินไปตามช่องนะ
อย่างนี้สงสัยไง บอกว่าเออ
ถ่ายเนี่ยนี่ก็สวยเลยครับถ่ายเนี่ยหลังคา เจอพุทธคุณกับอาจารย์ก็เชิญนะครับ ท่านบวชแต่เล็กๆครับตอนนี้เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดหรือจะ ถวายสังฆทานก็ร่วมกันก็เชิญ ถามพี่ครับ อันนี้กล้องใช่ไหมครับ
ครับกล้องวิดีโอครับ
โอ้ว่าเหลือต้องเอาความรู้ว่าถืออะไรหนอเอากล้อง อ่ะเชิญเชิญอ่ะเชิญหรือจะถวายก็เชิญตามสะดวกครับผม เชิญก็ได้ไม่เคยมาท่านบวชตั้งแต่เล็กๆครับเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดลองกันดูครับเชิญเชิญ เข้าไปเลยครับพี่อ่ามาเป็นอาจารย์น้อมนำมาเชิญครับเชิญ ไม่เคยมาใช่ไหมเราจะมาเจิมเชิญเลยครับมา เชิญเชิญอ่ะใครจะเชิญมาเชิญ มาครับมาครับ อ่ะมียังไงก็มาใหม่นะครับ มาบอกมาเล่าอาจารย์ได้ครับ
เยี่ยมดี
หนุ่มๆที่ห้าสิบกว่าแล้วเนี่ย ห้าสิบหกแล้ว หนุ่มเลยงั้นจริงๆห้าสิบหกเลย มีตากล้องยังไม่ได้ พาไปเจอนะพี่ข่าวพี่
ก็
เอามา
เข้าไม่ถึง
เข้าไปเลย ผมก็เสร็จหมดแล้วเหลือพี่คนเดียวเอาเข้าไปเลย
โยม โยมมานี่ โยมมาตั้ง มาตั้งของคนเราก็คือ ซื้อ เออโตเสียใจ มาจากไหนกันละโยม กรุงเทพโยม เที่ยวเที่ยวมาจากนี้ ไปเที่ยวที่แม่กลอง แล้วก็มาแวะ กำลังจะกลับ
มา
คุ้มนี่อีกล้านสามถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันครับ รายชื่อผู้บริจาคประตูโบสถ์ด้านหน้าเลยครับซ้ายหนึ่งล้านขวาหนึ่งล้านไม้ยงหอมสูงเก้าเมตรจากเชียงรายครับค่าแกะไม่มีตังค์ค่าไม้ล้าน ไม้มงคลไม้ชื่อยงหอม ซุ้มทองนี่ต่างหากล้านสามไม่เกี่ยวประตูอย่างเดียวสองบานสองล้านถ่ายรูปกันครับ
อ้อมเสมา ไอ้นะ เอาดิ ให้ได้ เดินได้ เดินทะลุด้านนู้นไง เดินเข้าไปได้เลย โอ้ทำอย่างกับเจ้าของอะ